ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Drive a life By P.K. ของเรานะคะ ก็พาทุกๆคนนะคะ มาที่สถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางนะคะ ซึ่งจะเป็นสถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวงนะคะ ก็เริ่มดำเนินงานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง อะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่นี่ค่ะ แปลงพันธุ์ต้นบ๊วยต่างๆนะคะ ที่โครงการหลวงดอยอ่างขางค่ะ ซึ่งนี่ที่เราเห็นอยู่นี่ค่ะ มันก็จะเป็นพันธุ์บ๊วยต่างๆเลยอะค่ะ นี่คือภายในสวนต้นบ๊วยต่างๆนะคะ ที่โครงการหลวงค่ะ นี่เลย เราก็เดินชนดอกเขาอยู่นะเนี่ย แล้วเขาจะออกไหมเนี่ย ลูกอะค่ะ เดี๋ยวเราไปชมต้นบ๊วยที่เขากำลังออกดอกกันนะคะ ซึ่งต้นนี้นี่ค่ะ กำลังออกดอกเต็มต้นเลยอะค่ะ นี่ค่ะ ต้นบ๊วยค่ะ นี่เลย
จัดตั้งที่ตำบลแม่งอนนะคะ อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ
นี่ค่ะ ดอกบ๊วยค่ะ นี่เลย กำลังออกดอก นี่บรรยากาศ ภายในสวนบ๊วยนะคะ นี่เลยค่ะ
ซึ่งรัชกาลที่เก้านะคะ
นี่
ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะ
นี
ซื้อที่ดิน่ในบริเวณดอยอ่างขางนะคะ
ว้า มัน มันไม่มี มันมีบ๊วยออกเปล่าเอ็ม
มีดอกกำลังออกดอกนะ
อ๋อ
ดูดูสังเกต
อ๋อ มันเหมือน เหมือน เหมือนเห็นอยู่ตรงที่เราถ่ายต้นแรกอะค่ะ มันจะมีดอกออกอยู่แต่ว่า ไม่เห็นลูกมัน นี่ แต่เขาจัดต้นได้แบบนี่เลยนะ
การมันมันจะช้า
เนี่ยเนี่ยค่ะ นี่
เขาปลูกเป็นรูปแบบ
เออ เป็นรูปแบบให้มันสวยๆอะเนาะ อืม ค่ะ และคือบรรยากาศบริเวณบ้านพักนะคะ โครงการหลวงดอยอ่างขางค่ะ นี่เลยค่ะ ซึ่งบ้านพักเขาก็ จะอยู่ด้านหน้าก็จะมองเห็น สวนดอกซากุระนะคะ แต่ตอนนี้ดอกซากุระยังไม่บานนะคะ ซึ่งคนพื้นที่เขาบอกว่าดอกซากุระก็จะบานก็ประมาณ เดือนมกราค่ะ ต้นเดือนค่อนไปที่กลางเดือนหน่อยอะค่ะ ก็จะออกดอกซากุระให้เราเห็นนะคะ ถ้ามาช่วงนั้นก็จะสวยมากค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็น สวน ซากุระแต่ยังไม่ออกเลย
สถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางนะคะ ก็จะเป็นสถานีวิจัยรวบรวมคัดเลือกและก็ปรับปรุง พันธุ์พืชเขตหนาวชนิดต่างๆนะคะ
นี่ นี่คือบรรยากาศบริเวณสวนต้นซากุระนะคะ แต่ตอนนี้เสียดายค่ะ เรามา มันก็ยังไม่ออกดอกให้เราเห็นเลยอะค่ะ นี่เลย จะออกประมาณช่วง ประมาณต้นเดือนมกราค่อนๆไปทางกลางเดือน นะคะ คนพื้นที่เขาบอกอย่างนั้นนะคะ นี่เลย นู่น คือภายในบริเวณสวนดอกซากุระนะคะ ที่โครงการหลวงดอยอ่างขางค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี งานผลิตและก็พัฒนาคุณภาพ และก็ ผลิตแปลงสาธิตการเพาะปลูกพืชชนิดต่างๆนะคะ ภายในสถานีด้วยนะคะ แล้วก็การพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมอาชีพ ให้กับเกษตรกรชาวไทยภูเขาอะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมดอกไม้กันนะคะ ที่โครงการหลวงดอยอ่างขางค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีดอกไม้ นี่ค่ะ
ในการเพาะปลูกพืชภายใต้ระบบมาตรฐานนะคะ
ก็กำลัง ถอนหญ้าออกจากดอกไม้อยู่นะคะ
จะได้รับมาตรฐานระบบ การเพาะปลูกที่ดีอะค่ะ รวมทั้งมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ
อันนี้คือดอกอะไรอะคะ
มือไม้ค่ะ
ค่ะ อะไรนะ คาโมไมล์ อ๋อ สีขาวนี่คาโมไมล์ อันนี้ล่ะคะ
ดาวกระจายค่ะ
ลาวกระจาย ขอบคุณค่ะ เราไม่รู้ว่าคือดอกอะไร ไม่ไม่คือดอก
ค่ะและนี่
อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าดอกคาโมไมล์ คาโมไมล์
สีเหลืองเนี่ย
สีเหลืองนี้อะไรนะคะ อันนี้ดาวกระจาย
ค่ะ
อันนี้คือ คืออะไรนะคะ อ๋อ ดอกป๊อปปี้
ค่ะ
เคยแต่ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยเห็นนะคะ และนี่คือดอก ขาวๆเล็กๆนี้นะคะ เขาเรียกว่าคาโมไมล์ค่ะ นี่ดาวกระจาย ปลูกไว้ที่โครงการหลวงนะคะ นี่เลยดอยอ่างขางค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โครงการหลวงนะคะ ที่ดอยอ่างขางค่ะ ซึ่งที่โครงการหลวงนี้นะคะ เขาก็จะมีพันไม้ ต่างๆเยอะแยะเลยอะค่ะ นี่ค่ะ และนี่ พันไม้ที่โครงการหลวงปลูกไว้นะคะ แล้วนี้จะเป็นผักนะ แล้วก็เป็นดอกไม้นะคะ ก็จะมีเยอะเลยอะค่ะ ตอนนี้เราก็บรรยากาศมาให้ชมกันก่อน <laughs> เดิน เดินต้องมองพื้น ด้านหลังเรานี้ก็จะเป็นต้นเมเปิลนะคะ ของที่โครงการหลวงดอยอ่างขางค่ะ เลย
มาตรฐานต่างๆนี้เขาก็จะได้รับจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ จากสำนักงานมาตรฐานเกษตรอินทรีย์อะค่ะ
เย้ เมเปิล
ซึ่งจะสร้างรายได้ที่มั่นคง แล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแก่เกษตรกรนะคะ
นี่เมเปิลทั้งหมดเลย
นอกจากนี้ก็ยังส่งเสริมกระบวนการการมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
เนี่ย ใช่เมเปิลป่ะ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยอะค่ะ ส่งเสริมการปลูกป่าให้กับชาวบ้านนะคะ ตามแนวพระราชดำรินะคะ
เมเปิล
ก็จะจัดตั้งเป็นสถานีวิจัยนะคะ ศึกษาทดลองพวกพืชเขตเมืองหนาวชนิดต่างๆนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรของชาวเขาอะค่ะ
ค่ะในโดมนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นไม้พันธุ์ที่จะเป็นแบบอยู่ในเขต แบบเหมือนเขตอนุรักษ์ร้อนนะคะ คือตรงนี้นะคะจะเป็นพวกพันไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งเหมือนเขาว่าเขาแบบต้องอยู่ในอากาศที่ร้อนหน่อยนะคะนี่ไงค่ะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่นี่นะคะ ที่เขาจัดแสดงไว้นะคะ คล้ายๆบอนไซอะ แต่ไม่รู้มันคืออะไรมั่งอะค่ะ อันนี้เหมือนเป็นต้นสนนะ เนี่ย แต่ไม่รู้อะไร เนี่ยค่ะ ค่ะ ที่เราเห็นนี้นะคะ เป็นแบบเหมือนเป็นซุ้มของบอนไซนะคะ อย่างเนี้ยมันลักษณะเหมือนนี่ค่ะ เหมือนเมเปิลน่ะ ต้นเมเปิล แต่ทำเป็นแบบเป็นบอนไซ อันนี้ก็เหมือนกัน ต้นสนเหมือนกัน แต่เป็นสนมันสนเป็นจัดเป็นบอนไซนะ ที่โครงการหลวงดอยอ่างขางค่ะ มีเยอะเลยนะคะ นู่นแหละค่ะ เต็มไปหมดเลย เนี่ย เมเปิล อันนี้นี่น่าจะใช่เมเปิลนะคะ ลักษณะ นี่น่าจะเมเปิลเปล่า เนี่ยเขามีรายละเอียดบอกอยู่ ปลูกปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ฟอร์มอสซาร่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> หรือว่าคนนี้เป็นคนตกปลูกทำเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะว่าปลูกไว้ตั้งแต่ปีไหนนะคะ อันนี้ปลูกไว้เนี่ยค่ะ สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ กี่ปีแล้วเนี่ย สามสิบ ปีนี้ปีหกสี่ ปีแล้วอะนี่ค่ะ โอ้ อันนี้ปลูกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อ๋อเป็นพันธุ์ที่ตัดมาหรือเปล่า
อืม อืม เออ เราก็ไม่รู้ว่า ยังไง แต่เห็นที่เขาเขียนตามนั้นคือตรงนั้นนะคะ ทำบอนไซเนาะ เยอะเลย ค่ะนี้ค่ะ ด้านหลังเราเนี่ยก็จะเป็นบอนไซ ทั้งหมดเลยนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ากรรมวิธีเขาทำยังไงนะคะ เราไม่รู้ค่ะ เพราะเรามา ท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้ก็คือที่โครงการหลวงเขาก็จะทำ บอนไซตรงนี้ซุ้มบอนไซเยอะมากเลยอะค่ะ ในโซนนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เยอะ มีออกดอก เอ้ย มีออกลูกด้วยน่ะ
หรือว่าเขาพยายามอนุรักษ์ไว้แบบทำแบบเป็นต้นเล็กๆอนุรักษ์แบบเป็นพัน
อืม เป็นพันไม้นะ
แล้วคนก็ไปปลูกได้แบบไม่รู้
ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านบนกันนะคะ น่าจะเป็นคาเฟ่อะค่ะ ที่โครงการหลวงดอยอ่างขางค่ะ
ผลผลิตหลักนะคะ ของโครงการหลวงนะคะ ก็จะเป็นพวก พืชพลับบ๊วย แล้วก็กีวีฟรุตนะคะอะโวคาโดอย่างเงี้ยค่ะ ก็สตรอเบอรี่
ค่ะ นี่ก็เป็นคาเฟ่ของที่นี่นะคะ โครงการหลวงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูของที่ระลึกโครงการหลวงกันด้านในนะคะ อืม นี่อ่ะคนการหลวงทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย มีแท่งอัด ถ่านอัดแท่งด้วย ของดอยคำ มีชาด้วย
กาแฟอาราบิก้า ชาจีน ผักอินทรีย์ กุหลาบ ลิลลี่ ไม้กระถาง แล้วก็พวกเห็ด ต่างๆด้วยนะคะ
เอาอะโวคาโดมะ ถุงละสี่สิบห้าบาท
พวกนี้เขาก็มาจัดแปรรูปเป็นได้หลายๆอย่างเลยอะค่ะ
นะ มันก็มีทุกอย่างนะ มีน้ำผึ้งด้วย เอาน้ำผึ้งปะ น้ำผึ้งดอยคำค่ะ นี่ มีแยมต่างๆนะ มีแยมมัลเบอรี่ พีช สตรอเบอรี่ เฮ้ย มีแยมกุหลาบด้วย ลิ้นจี่ผสมอัญพันธุ์ เพิ่งเห็นเนี่ยแยมกุหลาบ ถ่ายไหม เราก็กำลังรออะโวคาโด ปั่นกันอยู่นะคะ นี่เลย <laughs> ค่ะ นี่อะโวคาโดสดปั่นค่ะ ค่ะ นั่งชิลๆ จิบอะโวคาโดสดปั่นค่ะ มาถึงโครงการหลวงเราก็ต้องชิมของสดๆผลไม้กันค่ะ เราก็ไปชมโรงเรือนไม้ดอกกันนะคะ ที่โครงการหลวงอะค่ะ
ในการนำพืชพวกเมืองหนาวพวกนี้นะคะ มาเพาะปลูกแทนการปลูกฝิ่นนะคะ
อืม นี่บรรยากาศในพันตรงนี้จะเป็นพันไม้ดอกนะคะ ที่โครงการหลวงดอยอ่างขางค่ะ ตอนนี้มันก็ยังไม่ออกดอกมากค่ะ นี่ไม้ดอกนะคะ แต่ตอนเรามามันยังไม่มีดอกให้ดูกันเลย มีนิดเดียวเลย ก็ไต่ตามกำแพงอะเนาะ ไม้เลื้อยค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จำหน่ายพันไม้ต่างๆนะคะ ที่ดอยอ่างขางอะค่ะ ตรงนี้เขาเรียกโครงการหลวงดอยอ่างขางนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ จำหน่ายพันไม้ต่างๆข้างในเขาปิดอยู่ไว้ไม่ได้ตอนนี้ นี่คือพันไม้ เปิดได้ใช่ไหมคะ จุดนี้คือจุดจำหน่ายพันไม้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในเลยค่ะ นี่เลย ไม้พวกนี้คือสำหรับพวกแบบหน้าหนาวเนาะ เราของเรามันไปปลูกไม่ได้ นี่เลย แล้วตรงนู้นด้วยนู่น นี่ไงที่ต้นที่เราไปปลูกอะ ที่บ้านเราอะ แต่มันไม่ใช่พันธุ์นี้ไง ของเรามันมันเป็นแบบ สีเขียวหมด
และก็ พัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อม นะคะ แล้วก็ความเข้มแข็งของคนแล้วก็ชุมชนค่ะ การพัฒนาสุขภาพอนามัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมให้แก่ชุมชนชาวเขาด้วยนะคะ การอนุรักษ์และก็การฟื้นฟูหัตถกรรมชนเผ่าค่ะ รวมไปถึง การรวมกลุ่มจัดตั้งสหกรณ์การเกษตร แล้วก็กิจกรรมกลุ่มออมทรัพย์ด้วยอะค่ะ ตลอดจนเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร ให้กับนักเรียนนักศึกษานะคะ และก็ให้กับผู้คนที่สนใจทั่วไปอะค่ะ ค่ะ ทริปนี้ก็ขอลาทุกๆคนไปเพียงแค่นี้นะคะ ทริปหน้าเราจะพาทุกๆคนไปที่ไหนก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่ Drive a life by P.K. ขอบคุณมากค่ะ